เอาละ พอ
ไปโซล่าแล้ว
เออ โซล่าเลย ลนนี่ก่อน ลนนี่ก่อน แล้วมัดนี่ดิ มัดได้บ่ ที่ไฟยัง เออ ลนก่อน ลนก่อน ลน มันลุกก่อน มันตึงก่อน ไปจุดจุดก่อน เดี๋ยวไหม้ อันตราย เออ นั่นแหละ ย้อนจุด เอา
เบะมาตัง โอ้ย ตะกร้าเบะนี่เองเลย
เออ เอา ไปแล้ว บางที
เดี๋ยว
ตึงแล้ว
ยังบ่ทันตึง
ตึงยัง
ยัง
บ่
อีกหลาย
ไปเดียว
โอ้โห โอ้ บ่มีลมนำมื้อนี้
มีลมล็อกหนึ่งเลยแหละ ขึ้นงามเว้ย โคมไฟ เออ มันมีลมเลย เอาลองพี่ จัดการ
อูดได้
อูดได้เลย
ตึงแล้ว
ตึงแล้ว
ทบเลยบ่
เออ ตึงแล้ว
ทบเลย
เออ เอาแล้วละ
ไปใส่ยัง
พอ ตึงแล้ว เอา ยกขึ้นหน่อยๆ ต้องอุ้มล็อก มันติดแล้ว
เอามาอูดด้านนอกอะ
ออกข้างนอกเลย ออกข้างนอกลงพี่ ออกข้างนอก บ่ ออกข้างนอก เข้าไปทำไมวะ เออ ตึงยัง เออ
โห ดูเขานั่งมึงมาเนาะ
เอา
โอ้ย เสียตา แล้วไปนี่
ตึงมือยัง เอาตึงมือเด้อ ก็ตึงเลย ขึ้นสูง ตรงเลย มีลมมือนี่เนาะ เอา ตึงแล้วยัง ตึงลงไปเลย เอา ปล่อย โค้ง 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 ไปอีกโค้ง ไปอีกโค้ง เออ ขึ้นแล้ว
ลมเป็นทิศอีกแล้ว
เออ ตึงมือเลยเนาะ
ไปหาหยังทางพู้น
ตู้เลย
ไปยังไง ไปพู้นนี่ ลงไปพู้นเนาะ เฮ้ย
ป้องเพื่อนยากูละป้อง
ไปเลย พูดไปแล้ว
เดี๋ยวกาดมันเลย
ฮะ
มันถึงวะ
แต่แขนเลย ไปแล้วมันนี่
โอเค กาดแล้ว กาดแล้ว
มันมีลมเด้ นะ เออ มาแล้ว
โอ้ย งามเว้ย
งามเนาะ เออ นี่หัวล่ะ
โอ้ ขนาดพันเทปตั้ง
อ๋อ มันนั่น มันถึงความร้อนมาใส่
เยี่ยม
เฮ้ย ลั่น
ยังสุดท้ายบ่นี่
อันสุดท้าย
นี่สุดท้ายบ่นี่
โอ้ มันคือบ่ดังเลยวะ
ภายในโพด
เออ เยี่ยอันเดียวนี่
เออ ภายในโพดไฮไลท์กว่านี้ไหมของ
เอาปืนเลย
ฮะ